ถ้าเรื่องรายได้หนังอะ แม่งขึ้นขึ้นลงลงอย่างแบบอธิบายไม่ถูก
อ่ะยังไงยังไง
คือเหมือน
เดี๋ยวตัวอย่าง
หลังๆเนี่ยไม่กล้าเดาอะไรเลยฮะ เราจะเดาว่าหลานม่าเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย คือดูหนังแล้วชอบมากๆ เป็นหนังดี
แต่
แน่ๆ รายได้จะดีไหมวะแบบ
กดดัน
เออหนังมันจะคนจะดูเยอะแค่ไหนวะ แบบห้าสิบล้านก็คงปิดซอยเลี้ยงแล้วแหละโอ้โห
เออ
เป็นไง รายได้แม่งแบบถล่มทลาย สองพัน ล้านทั่วโลก
นู่นค่ะฮอลลีวูด
เออ
เข้าออสการ์นู่น
โอ้โห แบบรายได้แค่ในประเทศก็คือสถิติแทบจะสูงสุด
เออ
ตั้งแต่มีก่อตั้ง GDH มา ถ้าไม่นับยุคพี่มากนะ
เออ
ก็คือเดาผิด เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย บางเรื่องก็เดาว่า โอ้โห
แม่งต้องมาแน่
เออ แม่งขำมากดีมากอะไรเงี้ย เรื่องนี้ก็ดีมากไม่มา
แม่งไม่มา
เดาผิดหมดเลย
เออ
ก็เลยมันอะไรกันแน่วะ
เออ
ไม่เข้าใจ แต่ว่าจับจุดได้อย่างนึง รู้สึกว่าหนังภาคต่อได้เปรียบ โดยเฉพาะ
เพราะว่า
โดยเฉพาะถ้าเป็นภาคต่อที่ประสบความสำเร็จจากภาคแรกมา เพราะว่ามันมีฐาน มันมีเบส
ไม่ใช่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะคุยกันว่าหนังภาคต่อคือหนังที่แม่งปราบเซียน
แฟนคลับ อืม
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพี่หมูคิดว่าภาคสองเนี่ยแม่งมีมี potential มากกว่า
ใช่ เพราะว่าคนรู้จักแล้ว
อ่า
ในยุคที่แม่งแบบว่าทุกอย่างมันฟลัดมากอ่ะ
อ่า
มันแบบมีเกิดสิ่งใหม่ๆ มีคอนเทนต์ใหม่ๆ อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
มันเร็วมากทุกอย่างมันเร็วไปหมด
มัน เราวัดวัดแค่ตัวเราเองอ่ะ เราก็ยังเหนื่อยเลย หมายถึงบางทีเราเห็นสิ่งเนี้ยมาจากใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก แล้วก็เป็นสิ่งใหม่ เป็นหนังเรื่องใหม่สมมตินะ มันจะ work ไหมวะ
อืม
เราก็จะลังเล แต่ถ้าแบบ
อืม
อ๋อ นี่คือภาคต่อจากเรื่องที่เราชอบมาก
อ่า
อ่า มันน่าจะดี
มีตัวละครที่เราชอบ
มันเหมือนกับของบน shelf มันแบบลายตาไปหมดอะ
เออ
แล้วเราก็จะเลือก ช็อป
safe zone เหรอ
นิดนึงสำหรับผู้บริโภคอะ
เออเออเออ
อันนี้เรารู้จัก อันนี้เราคุ้นเคย
เออ
เช่นเดียวกับโมเดลแบบว่าทำหนังจากละครที่ฮิต
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหลาย
อืม
ๆ เรื่อง หรือว่าแม้กระทั่งญี่ปุ่นเอง
อืม
แบบ spin-off จากซีรีส์อนิเมะที่ดังแล้ว
อันนี้อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
เอามาทำใหม่
ตอนจบเป็นยังไงนะ ไปดูในโรงเลยจ้า
เพราะตอนนี้คนทำ spin-off เยอะนะแล้วก็เอาหยิบหนังเรื่องเก่าๆมาทำเพราะคนรู้สึกว่าไปเจาะตลาดที่เขามีฐานอยู่แล้วเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
อืม ใช่ เออ การการมีฐานแฟนเนี่ยแม่งกลายเป็นเรื่องใหญ่มากในยุคนี้
อืมอืมอืม
ที่ถ้าเกิดคุณจะ success ในเชิงของตัวเลขนะ รู้สึกอย่างนั้น
อืม ซึ่งมันแตกต่างจากโหเมื่อสิบปีที่แล้วค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
มันมันเห็นข้อเปรียบเทียบรุนแรงขึ้นมั้ง อันนี้จากข้อสังเกตนะ
อืม อืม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 
เออ เพราะฉะนั้นหนังภาคต่อหลาย ๆ เรื่องอะที่มาจากเรื่องที่มัน success อะก็เลยจะดูได้เปรียบ
อืม
อืม